ศูนย์อำนวยการขจัดปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอหนองหงส์ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนในทุกมิติ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือศจพ เพื่อเป็นนกลไกเชิงนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาคนทุกช่วงวัยเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาที่เกี่ยวข้องอย่างบูรณาการอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ได้ในทุกพื้นที่โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน โดยใช้ระบบ ข้อมูลจากระบบพัฒนาคนแบบชี้เป้า Thai People Map and Analysis Platform ทั้ง ห้า มิติ ประกอบไปด้วยมิติสุขภาพ มิติการศึกษา มิติความเป็นอยู่ มิติรายได้ มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ เป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน อำเภอหนองหงส์ได้ขับเคลื่อนการขจัดความยากจน โดยการบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อผนึกกำลังเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนยากจนให้พ้นจากสภาพปัญหา และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ภายใต้คติพจน์ ก้าวไปด้วยกัน ก้าวไปได้ไกล คนหนองหงส์ไม่ทิ้งกัน โดยตั้งกลไกการขับเคลื่อนระดับอำเภอ ตำบล พื้นที่ จากแนวทางในการขับเคลื่อนที่กำหนดให้ทีมพี่ ปฏิบัติการร่วมกับทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน เพื่อร่วมกับครัวเรือนในการวิเคราะห์สภาพปัญหา และกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยปฏิบัติการ สี่ทอ อำเภอหนองหงส์มีครัวเรือนเป้าหมายในระบบ ที พี แมป จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสาม ครัวเรือน และร่วมแก้ไขปัญหาในระดับบุคคลครัวเรือน ทุกตำบล โดยศจพอหนองหงส์ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในระยะแรก ระดับอยู่รอดพอเพียงครบทุกครัวเรือน โดยแยกเป็นรายมิติได้ดังนี้ มิติสุขภาพ หนึ่งร้อยเจ็ด ครัวเรือน มิติการศึกษา สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน มิติความเป็นอยู่ ห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน มิติรายได้ สี่ร้อยหก ครัวเรือน โดยจำแนกข้อมูลครัวเรือนตามสภาพปัญหา และกำหนดโครงการกิจกรรมแก่หน่วยงานที่รับผิดชอบ มิติด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองหงส์ มิติด้านที่อยู่อาศัย องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบลในพื้นที่ กิ่งกาชาดอำเภอหนองหงส์ พัฒนาชุมชนอำเภอหนองหงส์ สภาองค์กรชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ มิติด้านรายได้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองหงส์ เกษตรอำเภอหนองหงส์ องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลตำบลในพื้นที่ มิติด้านสุขภาพ สาธารณสุขอำเภอหนองหงส์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผลความสำเร็จของศูนย์อำนวยการขจัดปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอำเภอหนองหงส์ ได้ประสานบูรณาการความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน ภาคการศึกษา ศาสนา เพื่อช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย โดยจัดหาวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องใช้ในครัวเรือน โดยมีจิตอาสาร่วมแรงร่วมใจในการสร้างปรับปรุงบ้านเรือนของคุณยายคำพันธ์โพแสน ราษฎรหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลไทยสามัคคี ด้วยงบประมาณ สามหมื่น บาท โดยกิ่งกาชาดอำเภอหนองหงส์ ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอหนองหงส์ องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ และครัวเรือนนายสำนวนสมิงมิตร ราษฎรหมู่ที่หนึ่ง ตำบลสระแก้ว โดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์ โดยการประสานงานของเทศบาลตำบลหนองหงส์ ได้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยด้วยงบประมาณ สี่หมื่น บาท เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระบบ ที พี แมป